กราบสวัสดีฮะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่channel อมอนจ้า มากันแล้วนะฮะทุกคนกับการ recap อแมนด้านะคะนอกจาก recap อแมนด้าแล้วนะคะตอนนี้ก็คือใกล้ที่จะถึงวันเข้ากองแล้วเนาะเดี๋ยวเราจะมาบอกด้วยว่าก่อนเข้ากองเนี่ยตอนนี้เราชอบใคร 5 สาวงามที่เราชอบก่อนเข้ากองเดี๋ยวมาดูกัน ว่าจะตรงใจใครหลาย ๆ คนหรือเปล่านะฮะก็มีหลาย ๆ ครั้งที่เราเคยเอ่ยชื่อเรียงนามไปแล้วบ้างก็มีว่าเอ๊ะเราแบบชอบคนนี้นะอะไรเงี้ยแต่วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามานั่งดูคลิปของ Miss Universe อันล่าสุดหน่อยนะดูซิว่าจะมีแบบใครที่แบบส่องสว่างออกมาให้เราได้เห็นแล้วแบบอาจจะมีการแบบปรับเปลี่ยน 5 คนที่ชอบหรือเปล่านะทุกคนอ่ะโอเค ก่อนที่เราจะไปพูดถึง 5 คนที่เราชอบก่อนเข้ากองเรามาดูลุคของอแมนด้านิดหนึ่งนะเรามาช้ากว่าช่องอื่นเขาต้องขอกราบอภัยนะทุกคนลุคที่ 13 นะคะลุคนี้ก็เป็นลุคที่ใครหลาย ๆ คนได้เห็นแล้วที่อแมนด้าได้ไปขับเครื่องบินด้วยนะคะอแมนด้ามีเรืออแมนด้ามีเครื่องบินดังนั้นจะมาเป็น Miss Universe เหมือนกันไม่ได้ <laughs> มันปะมันนะคะต้องอวยช่วงเวลานี้คือต้องอวยนะส่วนใครคิดลบหรือใดๆก็แล้วแต่ก็คือไม่ต้องนะคะไม่ต้องสาระนะคะทุกคน <laughs> ก็แล้วแต่นะนานาจิตตังนะความชอบของคนเราไม่เหมือนกันเนาะอ่ะชุดนี้ของอแมนด้านะก็จะเป็นชุดกางเกงขายาวจะเป็นจัมป์สูทนะคะทุกคนอย่างที่เราเคยบอกไปเมื่อก่อนหน้านั้นว่าอแมนด้าถ้าแบบใส่ขายาวอะ เข้าใจปะอแมนด้าจะดูตัวเล็กแต่คือหลังๆอะเราเริ่มเห็นขายาว 2 ชุดละคือชุดบนเรือยอชต์1ชุดแล้วก็ชุดนี้ที่มันมีความเป็นขายาวแต่เขาเล่นกับความขายาวที่เป็นขายาวที่ปิดลงมาเลยทิ้งยาวลงมาเลยซึ่งตรงนี้เรามองว่าทางของทีมแม่มี่แบรนด์มิลินนะฮะเขาออกแบบมาแล้วเขาวาง pattern ชุดมาแต่ละชุดอะค่อนข้างที่จะแบบว่าเฮ้ยเข้ากับอแมนด้ามากแล้วแต่ละลุคคือไม่มีลุคไหนที่แบบทำให้แฟนนางงามแบบขมวดคิ้วอะว่าอย่างวะเข้าใจปะอารมณ์นั้นอะไม่มีชุดไหนที่แบบว่าอีหยังวะเลยทุกชุดคือผ่านหมดผ่านสายตาแฟนนางงามหมดเพราะว่าด้วย character ปีนี้เนี่ยเขามีสปอนเซอร์เยอะมากดังนั้นคือแบรนด์แต่ละแบรนด์ของอแมนด้าจะไม่ค่อยซ้ำกันสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่ก็จะมีแบบ mix and match จากแบรนด์นู้นบ้างแบรนด์นี้บ้างอะไรเงี้ยบางชุดก็คือทุกคนสามารถหาใส่ได้ก็คือทำให้เสื้อผ้านั้นเข้าถึงกับแฟนนางงามมากขึ้นไม่ใช่แบบโอ้โหอแมนด้าแบบประโคมแบบเสื้อผ้าตัวละหมื่นแฟนคลับก็คืออ๋อ <laughs> เอาเงินจากไหนซื้อก่อนฮะแต่คือช่วงนี้เนี่ยก็จะเป็นช่วงแบบโปรโมทกับสปอนเซอร์แบรนด์ไทยนะส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบรนด์ไทยก็จะสามารถจับจ่ายใช้สอยได้อะไรแบบนี้นะซึ่งตรงนี้เรามองว่าเป็นจุดขายนะบางคนอาจจะบอก ทำไมไม่เอาแบบแบรนด์นู้นมาแบรนด์นี้มาแบรนด์นั้นมาซึ่งตรงเนี้ยฉันว่าตรงเนี้ยโอเคแล้วทางแม่มี่จัดชุดได้แบบทุกเซตคืออแมนด้าทุกชุดคืออแมนด้ามันคือใช่อแมนด้าทั้งหมดอะเพราะว่าแต่ละชุดที่น้องใส่ออกมาน้องมีความแบบ present ออกมาได้อย่างมีความสุขอะน้องไม่ได้มีความรู้สึกว่า ฉันไม่ค่อยชอบชุดนี้เลยอ่ะแล้วทำไมฉันต้องมาใส่อ่ะเธอเข้าใจไหมจะเป็นอารมณ์นั้นจะเป็นอารมณ์นั้นจริงๆคือไม่ได้มีความกังวลอะไรให้เห็นทุกชุดที่อแมนด้าใส่มาคือแบบว่า perfect มากสำหรับอแมนด้านะฮะซึ่งชุดนี้ก็คือสวยงามเช่นเดียวกันนะฮะจริงๆตอนแรกเวลามองไกลๆคิดว่าเฮ้ยเป็นชุดม้าลายปะวะอะไรเงี้ยหรือว่าเป็นชุดน้องวัวหรือเปล่าเงี้ยแต่พอดูใกล้ๆอ๋อเป็นโซ่เป็นโซ่ตอนแรกคือดูไกลๆไงดูไกลๆเอ๊ะชุดลายๆยังไงม้าลายหรือยังไงนะผลสุดท้ายคือเป็นชุดโซ่นั่นเองนะทุกคนและชุดนี้เนี่ยอแมนด้าก็ได้แบบว่าขึ้นไปขับเครื่องบินขับเครื่องบินดูสำรวจบริเวณนะคะเหนือน่านฟ้าไมอามี่มันคืออะไรรู้ไหมเธอเหมือนว่าสำรวจว่าฉันต้องมาทำงานที่นี่เนี่ยแล้วฉันต้องดูหน่อยสิว่าเอ๊ะแถวนี้เป็นยังไงบ้างนะแล้วยังไงบ้างนะจะทำแผนการโปรโมทเมืองท่องเที่ยวไมอามี่ยังไงบ้างนะ เข้าใจ feel ปะคือ feel แบบว่าเอ้ยสำรวจละฉันต้องทำงานที่นี่ละฉันต้องดูซิว่าเอ้ยภูมิลำเนาตรงนี้ภูมิประเทศตรงนี้เป็นอย่างไร <laughs> ความอวยดี นะคะต้องให้นะต้องให้นะเดี๋ยวขออนุญาตนะคะไปดูคลิปอแมนด้าที่แบบขับเครื่องบินนิดหนึ่งนะก็ต้องบอกกันตามตรงว่าเราก็ดูแล้วล่ะแต่ก็เราก็อยากจะให้ดูอีกครั้งหนึ่งเพื่อความปังนะทุกคนเราจะดูวนนะคะแฟนนางงามทุกคนเป็นเหมือนกันงงไหมเป็นเหมือนกันทุกคนฉันว่าคือเวลาอแมนด้าลงคลิปอะไรมาหรือว่าอแมนด้าแบบ ลงรูปอะไรมาต่างๆนะแฟนนางงามชอบดูซ้ำอ่ะเขาจะชอบดูซ้ำๆดูวนไปวนมาอะไรอย่างเงี้ย ดูแล้วดูอีกดูไม่เบื่ออะไรเงี้ยนะคะเราก็เป็นเช่นนั้นเหมือนกันบางวันก็เข้ามาส่องหน่อย 2-3 รอบปุ๊บเปิดดูหน่อยอีกหนึ่งรอบอะไรแบบนี้เป็นเหมือนกันไหมเป็นเหมือนกันทุกคนเป็นเหมือนกันแหละ ทุกคนนี่นะคะก็จะเป็นคลิปที่ทางเพจแม่ International Poll นะคะเขาได้โพสต์ไว้นะครับเป็นคลิปที่แบบว่าเขาก็ตัดจากที่ไลฟ์สดละมั้งนะฮะตัดจากไลฟ์สดขับเครื่องบินอะไรเงี้ยมาเนี่ยทำเป็นคลิปให้น่ารักเห็นไหม น่ารักเนาะ ดีมากเลยอ่ะเธอ โอ้ยกระเทยอย่างเรายิ้มเนาะ ก็เลยกระเทยอย่างเราคือยิ้มได้นะ เข้าใจปะโควิดก็น่ากลัวอยู่แล้วอะแล้วพอเจออแมนด้าปุ๊บอ๋อโอเคฉันแบบอยู่ห้องฉันแบบรอดูนางงามดีกว่าเข้าใจไหมนี่คือเป็นอีกหนึ่งแรงใจที่ทำให้กระเทยไม่ออกจากบ้านนะฮะทุกคน <laughs> เพราะว่าตอนนี้คือหลายคน work from home ไงไม่ได้เข้าออฟฟิศอะไรเงี้ยแต่ถ้าใครที่เข้าออฟฟิศก็ระวังเนื้อระวังตัวกันด้วยนะทุกคนเป็นห่วงทุกคนนะจ๊ะส่วนเราก็ work from home อยู่ตอนนี้เนาะก็นั่นแหละก็ไม่ได้ออกไปไหนก็นั่งดูนั่งนอนนั่งดูนอนดูอแมนด้าไป นะคะทุกคน เปรี้ยวปังอลังการมากนะคะเนี่ย ปังมากเลยอ่ะเธอทำยังไงดีโอ้เลิศมากเลยอ่ะปังอ่ะ โอ้คือเอาจริงๆอแมนด้าปังหมดเลยนะ ตอนนี้คือไม่มีอะไรน่าห่วงเลย อยู่ที่หน้างานแล้วว่าน้องจะทำได้แบบมากน้อยขนาดไหน น้องจะแบบว่าทำได้เต็มที่มากน้อยขนาดไหน แต่คิดว่าคือมาถึงขั้นนี้แล้วอแมนด้าแบบไม่ยอมแน่นอน คือ แรงเชียร์แรงใจเยอะขนาดเนี้ยนะคะแล้วก็บวกกับสภาพแวดล้อมที่มันดีด้วยอะไรเงี้ยแล้วบวกกับทีมงานที่ดีอะไรเงี้ยเพราะว่าทีมภูเก็ตก็ตามไปด้วยแม่เอ็มอะไรเงี้ยนะคะทุกคนฉันว่าไม่น่าห่วงอะไรแล้วตอนนี้นะฮะห่วงแค่ในรอบของตอบคำถามละกัน ว่าจะเป็นอย่างไรนู่นนี่นั่นแล้วก็รอบของห้องดำก็ต้องรอดูว่าอแมนด้าจะพูดได้แบบ touch ใจกรรมการนะฮะเอาใจกรรมการไปได้แบบมากน้อยขนาดไหน แต่เราก็กลัวแหละยายป้าพอลล่าก็ไม่รู้จะทำอะไรออกมาอีกนะทุกคนแล้วก็สำหรับเรานะคือถ้าสมมติกรรมการเป็นจากประเทศใดประเทศหนึ่งมาจนเยอะเกินไปสมมุติว่ายกจากประเทศ A เป็นคณะกรรมการ 4 คนอย่างเงี้ยเรามองว่ามันไม่ค่อยแฟร์เท่าไหร่นะต่อให้คนจะเคลมว่าเฮ้ยคณะกรรมการเขามีความเที่ยงธรรมอยู่แล้วเขาแบบไม่ได้มีความเป็นชาตินิยมอยู่ในนั้นอะไรเงี้ยต่อให้ประเทศตัวเองมาก็ต้องหักคะแนนอยู่ดีถ้าทำไม่ดีฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ ฉันไม่เชื่อ ไม่เชื่อจริงๆนะคะดังนั้นคือถ้าอยากจะให้กรรมการที่มันมีความคละกันอะเราอยากให้กรรมการแบบไม่รู้ดีคือสำหรับเราอะเราไม่ค่อยไว้ใจเท่าไหร่นักอะไรเงี้ย <laughs> ทุกคนอ่ะเดี๋ยวเรามาดูคลิปนี้จากกอง Miss Universe นิดหนึ่งนะฮะ อะไรคือความ unique นะอะไรคือความแตกต่างในตัวคุณใช่ไหมเนี่ย What make you unique นะฮะ
I believe that our experiences and purpose in life make us who we are.
Nepal
What makes me unique is my story.
My true beauty, my approach to life. When I think of uniqueness, I think of celebration and individuality.
I'm aware of my individual responsibility.
But what I listen to most is my heart and intuitions, and it never lies to me.
And all those answers that I need are always within me.
I'm a very meticulous person. Everything I do, I give it my best.
Being my true authentic self is my power, and it's what sets me apart from others.
What makes me unique?
I would say my personality. I think my personality matches my height. It's larger than life, <laughs> larger than most people.
I can adapt very easily to spend time or to work with different personalities.
I am multifaceted.
I have jumped the world's third highest bungee jump in Switzerland, which was 220 meters.
I'm a trained martial artist.
And I was the first person in my family to graduate from university.
I am a good listener. This is what has
ผู้ฟังที่ดีนะ
lean into my empathy and use listening as a tool, which is often all you ever have to do to be there for others.
My community is an important part of my life. I
Airtime อแมนด้าน้อยมาก
Near them.
Acompañado de buenos valores brindados por una familia que siempre me dio su apoyo.
I realized something very important
ลูกสาว
The power of embracing yourself.
When we stop worrying about what other people think Say about us, we can begin to truly live.
And it is wonderful how we are able to share and celebrate our differences,
เม็กซิโกนะก็มีความ เอเชียเนาะ
to learn from one another.
I want to be a role model for all women and young girls out there
ทำไม อันนี้สองรอบเหรอ
to embrace that thing that makes you unique.
ทำไมน้องได้สองรอบ ล่ะ
And I want to encourage those around me to step outside of the box, dare to be different, and fight for your dreams.
ปิดท้ายได้ดีตลอดเลยอ่ะ Miss USA อ่ะคือต่อให้นางมาท้ายนางก็สามารถที่จะ shine ออกมาได้เช่นเดียวกันนะฮะน่ากลัวน่ากลัวสำหรับ USA เนาะเราว่าปีนี้น่ากลัวพอสมควรเพราะว่าหลังๆเขาก็หายอยู่เหมือนกันนะตั้งแต่แบบยายพอลล่ามา <laughs> ยังแค้นยายพอลล่าอยู่ หลังๆก็หายเพราะปียายพอลล่าก็จะมีแค่อะไรนะโคลัมเบียอะไรอย่างงี้ฟิลิปปินส์อย่างงี้เซาท์แอฟริกาอย่างงี้นะฮะยุคของยายพอลล่าก็จะเป็นแบบอารมณ์นั้น mood นั้นโทนนั้นอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วหลายๆประเทศก็แบบจมๆหายๆไปนะฮะก็อ่ะ หลังจากที่เราได้ดูอันนี้นะทุกคนเรามีประมาณ2คนที่จากที่เราแบบเฉยๆกับเขาอะไรเงี้ยแต่พอมาตรงนี้ปุ๊บเฮ้ย คลิปนี้คือเขาสวยขึ้นล่ะเธอเอาจริงเปรูลูกสาวฉันก็เริ่มมีหวั่นแล้วนะใครรู้มาที่เราชอบคนแรกเลยที่แบบว่าเปิดขึ้นมาแล้วอู้ ตอนแรกที่ฉันดูคลิปนะฉันแบบร้องแบบอู้เลยอะก็คือบราซิล บราซิลน่ากลัวมากตอนเนี้ยบราซิลคือสวยมากเอาจริงๆเธอบราซิลพร้อมมงเวอร์ พูดก็พูดอย่าหาว่าอวยอย่าหาว่าแบบโอ้โหเธอไปอวยบราซิลเยอะอะไรขนาดนั้น มีสิทธิ์เข้า5นะ5คนที่เราชอบนะตอนนี้คือไม่ได้หมายถึงว่าเขาแบบจะต้องเข้า5คนนะแต่ฉันว่า5คนที่ฉันชอบอะอย่างน้อยเข้า10อย่างแน่นอนนะฮะก็จากคลิปนี้เลยเนาะก็มีบราซิลละ1ที่เรารู้สึกแบบชื่นชอบขึ้นมานะฮะแล้วก็2คือไทยแลนด์อยู่แล้วนะฮะ3คือลูกสาวคือจาเมกา4ก็คือ USA ตอนแรกอ่ะคนที่5เราจริงๆเราให้เปรูด้วยซ้ำแต่คือคลิปเนี้ยเราแบบไม่ได้เห็นเปรูไงก็แล้วเราก็ไปส่อง IG ของเปรูอยู่เหมือนกันนะคือเปรูก็แบบสวยตรงจริตเราแหละแต่พอมาเจอเบลเยียม พูดก็พูด โธ่เบลเยียมเป็นคนที่มี character มากเลยอะเราว่าเบลเยียมเขาหน้ามีความ character อะคือหน้าเขามี character บางสิ่งบางอย่างที่เอ้ยสะดุดอะเธอเข้าใจป้ะแบบเฮ้ยเก๋จังเลยอะไรเงี้ยก็เลยรู้สึกเอ้ยเบลเยียมดีจังเลยอะไรเงี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนว่าเขามีพลังงานบางอย่างหรือว่าเขามีแบบ ออร่าแสงอะไรบางอย่างที่ทำให้เราเห็นว่าเฮ้ยฉันก็ เปล่งปลั่งนะเว้ยอาจจะด้วยสีชุดหรือว่าการแต่งหน้าที่มันดูสดใสหรือเปล่านี่คือไม่แน่ใจเนาะแต่คือจากคลิปนี้เราก็รู้สึกชอบเบลเยียมขึ้นมาจริงๆก็ชอบอีกคนหนึ่งคือเม็กซิโกเม็กซิโกนางก็จะมีความสวยแล้วก็จะมีความแบบ กึ่งๆหน้านะคือโครงหน้านางก็จะมีความเป็นเอเชียอยู่ด้วยนิดหน่อยอะไรเงี้ยไม่รู้ทำไมนะคะแต่ถ้าให้เลือกเนาะถ้าให้เลือก5คนนะตอนนี้รวมที่ชอบอยู่แล้วแล้วก็บวกกับเจอคลิปนี้ด้วยนะก็จะมีไทยแลนด์นะฮะแล้วก็บราซิลแล้วก็จาเมกานะฮะแล้วก็ USA แล้วก็เบลเยียมจากที่เห็นคลิปนี้ด้วยนะทำไมถึงเอาเปรูลงไปก่อนเพราะว่าเปรูคือตอนนี้คือแบบหล่อเดี๋ยวเราเข้ากองก่อนแต่เรื่องความสวยนะเราชอบอยู่แล้วเปรูนะทุกคนเป็นลูกสาวเลยนะเปรูจริงๆแล้วว่าแต่พอเจอคลิปเนี้ยคือจะต้องแบบเบียดเปรูลงไปก่อนแล้วเอาบราซิลเข้ามาแล้วเอาเบลเยียมเข้ามาเข้าใจใช่ปะคือความชอบของคนเราจะเปลี่ยนไปได้เสมออะไรเงี้ยก็ต้องรอดูหน้างานอีกทีหนึ่งว่าเฮ้ยเปรูจะเข้ามาแบบทำให้เราชื่นชอบอีกครั้งหนึ่งได้ไหมตอนนี้ก็พยายามที่จะส่องใน IG เปรูอยู่เหมือนกันนะทุกคนคือความสวยนั่นก็ นั่นแหละก็คือชอบอยู่ดีแต่คือพอมาเจอคลิปนี้นั่นแหละก็อย่างที่เราบอกว่าเอ้ยเราแบบชอบ5คนนี้ที่แบบรู้สึกแบบโอ้น่าสนใจแล้วถ้าแบบไปฟาดฟันกันรอบลึกๆก็น่าจะสนุกสนานน่าดูนะตอนนี้สำหรับเรานะคนที่รู้สึกว่าน่ากลัวเป็นพิเศษเลยคือเรากลัวบราซิล เพราะว่าไม่รู้ที่คือบราซิลตอนเนี้ยจากในคลิปเนี้ยคือสวยมาก สวยมากๆเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าโอ้โหพอเห็นแล้วสวยเลย สวยเลยนะฮะแล้วก็อีกคนหนึ่งที่เราแอบกลัวที่วันนั้นที่เราไลฟ์สดแล้วเราคุยกันก็คือเปอร์โตริโกเดี๋ยวต้องรอดูหน้างานว่าจะยังไงนะว่าเปอร์โตริโกจะสามารถที่จะตีตื้นเข้ามาได้ลึกหรือเปล่าอะไรเงี้ยถ้าสมมติว่าเปอร์โตริโกเข้ามาถึง10อ่ะ ถ้าจะเข้าเบียดเข้า5ก็ไม่น่ายากละนะฮะก็ต้องรอดูหน้างานอีกหนึ่งครั้งนั่นเองสำหรับวันนี้ก็ ยกไว้5คนนี้ละกันที่เราชื่นชอบไม่รู้ว่าทุกคนจะชอบเหมือนเราหรือเปล่านะฮะปรบมือ ที่เราชอบนะนี่คือที่เราชอบเฉยๆนะยังไม่ได้การันตีว่าจะได้ top 5ไหมสำหรับ5คนนี้เดี๋ยวไว้พอเข้ากองเสร็จหรือว่ารอบไหนๆเสร็จเดี๋ยวเรามาแบบว่าเมาท์มอย top 6 top 5 top 10กันดีกว่าว่าเอ้ยใครบ้างนะที่จะเข้าตาแฟนคลับนางงามอย่างเรานะทุกคนก็ยังไงก็คอมเมนต์มาได้ละกันว่าตอนนี้เนี่ยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆชอบใครกันบ้างนะอยากจะแบบดันใครปีนี้มี top 5แบบแก๊งลูกสาว top 5คือใครอะไรเงี้ยสามารถคอมเมนต์ได้เลยว่าเออชอบคนนู้นคนนี้คนนั้นอะไรเงี้ยนะก็ลองจัดอันดับมานะทุกคนเมาท์มอยสนุกสนานกันนะจ๊ะที่สำคัญอย่าลืมนะทุกคนเข้าไปติดตาม IG ของ Amanda ด้วยตอนนี้ 400,000 ไปที่เรียบร้อยแล้วนะก็อยากจะให้ติดตามกันเยอะๆให้พุ่งๆขึ้นไปตลอดเลยนะทุกคนเวลาประกวดจริงก็จะได้แบบโอ๊ยตายแล้วนะครับคนนี้คนติดตามเยอะจังเลยนะแล้วก็เตรียมตัวปั่น Twitter ด้วยนะจ๊ะทุกคนปีนี้ม่วนแน่พูดก็พูดนะฮะอ่ะโอเคเอาเป็นว่าพูดไว้เท่านี้ละกันนะทุกคนใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะส่วนใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะวันนี้ถ้าเป็นคนพูดจาไม่ดีหรือว่า recap ไม่ถูกจริตใครพูดจาไม่ถูกหูใครเนี่ยต้องขอกราบอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะเอาเป็นว่าไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้าจ้ะบ๊ายบาย